อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็อาจารย์ขออนุญาตอธิบายให้ฟังว่า บทความวิชาการโดยคอนเซปต์ของบทความวิชาการเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับบทความวิชาการเป็นการนำเสนอองค์ความรู้ นะครับองค์ความรู้หนึ่งเรื่องหรือหนึ่งประเด็น ที่จะมีผลต่อการขับเคลื่อนหรือเป็นข้อเสนอของเราที่เราคิดว่ามันสำคัญในเชิงวิชาการทีนี้โดยหลักของการเผยแพร่บทความวิชาการเนี่ยมันจะมีหลักการคล้ายๆกับ บทความวิจัยเพราะว่ามันอยู่ในวารสารมันอยู่แหล่งเผยแพร่แหล่งเดียวกันก็คือวารสารวิชาการทีนี้เงื่อนไขของการจัดทำเรื่องของวารสารวิชาการหรือการเป็นบทความวิชาการได้เนี่ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขที่มีความใกล้เคียงกับบทความวิจัยก็คือว่ามันเป็นการนำเสนอองค์ความรู้ใหม่ทีนี้องค์ความรู้ใหม่มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ทำยังไงให้มันมีความน่าสนใจอันนี้เป็นโจทย์สำคัญที่เวลาที่เราจะเขียนลงไปเนี่ยเราต้องวางกล่องวางกรอบให้ดีนะครับ บทความวิชาการ บทความวิจัยเนี่ยมันก็จะต้องบทความวิชาการก่อนนะพูดถึงบทความวิชาการบทความวิชาการเนี่ยมันก็จะต้องเหมือนคล้ายมีหลักการเดียวกันกับบทความวิจัยก็คือว่ามันจะต้องเป็นการนำเสนอองค์ความรู้ใหม่นะครับองค์ความรู้ใหม่แล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องสองอันเนี่ยบทความวิจัยกับบทความวิชาการมันต้องจบในบทความคือมันเป็นชุดขององค์ความรู้ที่เพียงพอต่อการที่จะบอกหลักหรือการแก้ไขปัญหาหรือการขับเคลื่อนการพัฒนาได้ในบทความนั้นเองนะครับซึ่งอันนี้อันแรก ที่คนมักจะสงสัยกันเช่นทำวิจัยมาเยอะแล้วแต่มาเขียนบทความในหัวข้อเดียวจะเขียนจะทำยังไงก็คือว่าบอกมันจะไปโยงกับตัวรายงานเล่มใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าต้องมานั่งเขียนใหม่เลยแล้วมันจบในบทความนั้นบทความวิชาการบทความวิจัยมันมีประมาณ บทความอยู่ประมาณ10หน้านะครับตั้งแต่7หน้า8หน้า8หน้าส่วนใหญ่นะ8หน้านี่ขั้นต่ำ8หน้า9หน้า10หน้า11หน้า12หน้าก็ส่วนใหญ่จะไม่เกิน12หน้า12หน้านี่รวมหมดแล้ว นะครับรวมหมดแล้วก็คือว่า1รวมเรื่องของ บทคัดย่อนะครับรวมเรื่องของ abstract รวมเรื่องของ อ้างอิงแล้วก็ตัวเนื้อหาทั้งหมดทีนี้ ที่อาจารย์จะเน้นย้ำก็คือว่าในส่วนถ้าเราเอาเทคนิคเดิมตอนที่เราเขียน proposal โครงการวิจัยมาใส่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเขียนง่ายก็คือว่าเราสามารถเขียนบทคัดย่อได้ก่อนที่เราจะไปเขียนเนื้อหาเพราะว่าอะไรเพราะเราอยากจะบอกอะไรเนี่ยเราตอนนี้เราทำ proposal เสร็จเนี่ยเราจะมีฐานความรู้ความคิดในคิดของเราอยู่แล้วเราก็ใส่เป็นข้อเลยว่าบทความวิจัยบทความวิชาการเนี่ย เราต้องการจะบอกอะไร1 2 3 4 5นะครับเราบอกความรู้เลยบอกตัวประเด็นหลักหัวข้อหลักที่เราจะบอกที่เป็นความรู้ให้กับ ให้กับผู้อ่านเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5เราบอกตัวที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นความรู้หลักไว้เลย เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาบท คัดย่อเนี่ยมาขยายเป็นประเด็นประเด็นประเด็นนะทีนี้เหมือนกันถ้าสมมติว่าตอนนี้ของเราเนี่ยเราเขียนมาเยอะแล้วนะครับเพราะเราเขียนมาก่อนดังนั้นเวลาเราเขียนมาก่อนเราทำเป็นproposal ของรายงานวิจัยโครงการวิชาการโครงการวิจัยเนี่ยวิธีการคือเราก็เอา 7-8 หน้าที่เราเขียนไปนะครับ มาจัดหัวข้อย่อหน้าไหนมันขึ้นหัวข้อใหม่ เราก็ใส่ชื่อหัวข้อเข้าไปนะครับย่อหน้าไหนขึ้นหัวข้อใหม่เราก็ใส่หัวข้อเข้าไปนั้นในบทความวิชาการนี่มันจะมี 3-4 หัวข้อ หัวข้อแรกหลักๆเลยคือโชว์ให้เห็นถึงสภาพปัญหาปัญหาแบบนี้เป็นแบบนี้ปัญหาเป็นแบบนี้และปัญหาเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไร อันนี้เราวิเคราะห์ได้ของเรานะวิเคราะห์อ้างอิงทุกหัวข้อเนี่ยต้องอ้างอิงงานวิชาการหมดนะครับ พอเสร็จแล้วปั๊บอันที่2คือ ไอ้ปัญหาพวกเนี้ยที่มันมีสาเหตุแบบเนี้ย ทางแก้ของเราคืออะไร 1 2 3 4 เราก็จะออกทางแก้ของเรามาด้วยการรีวิวเอกสารงานวิจัยต่างๆที่คนอื่นทำมาแล้วเรามาสังเคราะห์เสร็จปั๊บเราก็มีข้อเสนอแนะหรือบทสรุปของเราว่า เอ๊ะจากประเด็น2ประเด็นเนี่ย จริงๆแล้วถ้าจะเอาไปแก้มันควรจะทำยังไงมันควรจะเป็นยังไง 1 2 3 4 นั้นกระบวนการของการเขียนบทความวิชาการเนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือนตัวที่ต่างมากๆเลยก็คือว่าถามว่าหลักการและเหตุผลในบทความวิจัยใน proposal เนี่ยมันเสร็จแล้วยังที่จะเอามาเขียนคือไม่นะแต่มันต้องทำการสังเคราะห์เพิ่มก็คือสังเคราะห์เห็นข้อเสนอของเราดังนั้นเวลาคนอ่านบทความวิชาการเนี่ยเขาจะเห็นข้อเสนอของเราว่าเราเสนอหรือเราแนะนำให้เขาทำยังไงเขาต้องเป็นยังไงเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญนั้นพอเราเสนอเสร็จปั๊บ เราก็ สรุปเนื้อหาบทความเราอีกทีนึงว่าเนื้อหาบทความเราเนี่ย สรุปว่ายังไงนะครับบทสรุปเนี่ยจะไม่เหมือนกับบทคัดย่อนะครับบทสรุปนี่คือสรุปเพื่อทิ้งประเด็นหรือสรุปเพื่อให้เห็นโจทย์ความท้าทายในอนาคตต่อไปก็ได้ทั้งหมดนี่คือบทสรุปนะครับซึ่งถ้าบทคัดย่อนี่คือย่อทุกเรื่องลงไปเพื่อให้เห็นว่าอ่านปั๊บนี่เห็นภาพว่ามันมีความน่าสนใจหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย พอเราทำพวกนี้ตัวสำคัญก็คือว่าเราจะต้อง ทำกล่องให้คมชัดคมชัดนี่คือว่าเรามันต้องมั่นใจว่าทฤษฎีหรือเอกสารที่ใช้ในการอ้างอิงเนี่ยมันเพียงพอที่จะบอกหรือให้อธิบายปรากฏการณ์หรือข้อเสนอเรายืนยันเพราะอะไรถ้าเป็นบทความวิชาการถ้าเป็นบทความวิจัยเนี่ย งานวิจัยเขายืนยันจากภาคสนามอยู่แล้วนะครับเขาเจอมาอย่างนี้อย่างนี้เขาจะบอกข้อมูลภาคสนามเสร็จแล้วเขาก็จะยืนยันด้วยงานวิชาการอื่นว่าที่เขาเจอมาอย่างนี้มันตรงกับใครมันค้านกับใครและมันควรจะเป็นยังไงถูกไหมแต่งานบทความวิชาการเนี่ย มันไม่ได้ไปลงภาคสนามไม่ได้ไปเก็บ confirm ข้อมูลมันเป็นข้อสันนิษฐานของผู้เขียนเองนั้นความหนักแน่นหรือความสำคัญมันจะอยู่ที่การอ้างอิงว่าประเด็นไหนที่มันควรจะอ้างอิงยืนยันว่าไอเนี้ยมันถูกต้องนะครับอันนี้คือภาพของการ ทำบทความวิชาการที่เรากำลังจะต้องเขียนกันนะครับดังนั้นอย่าไปตอนแรกเนี่ยอย่าไปซีเรียสเรื่องหน้าก่อนนะครับเขียนไปประเด็น 1 2 3 4ทำให้เห็นประเด็นก่อนนะครับแล้วก็พอเราขาดตกตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยเติมประเด็นเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการเขียนบทความวิชาการครับ